ข้อสิบเอ็ด I have to go shopping with James ข้อสิบสอง I want to be a teacher ข้อสิบสาม
นอกจากบทเรียนของเรานะครับนอกจากบทเรียนของเรานะครับ อันนี้คือในส่วนของให้นักเรียน ได้เสริมความรู้นะครับเพื่อให้นักเรียนเสริมความรู้นะครับแล้วก็แบบทดสอบก่อนเรียนบทเรียนต่างๆก็จะแจ้งไปก็จะอยู่ในช่องแชทนะครับ นักเรียนก็จะ รายงานตัวเข้ามา ออนไลน์นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนสวัสดีคณะกรรมการกับคุณครูหน่อยนะครับ สวัสดีคณะกรรมการกับคุณครูหน่อยนะครับ นักเรียนเปิดเปิดไมค์ลูก เปิดไมค์แล้วก็สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทางนี้ค่ะ
ครับ
เห็นตัวเองไหมในจอ เรียนเห็นตัวเองไหมนะลูก
ที่ที่ผมดำเนินการอยู่นะครับเพื่อให้นักเรียน ใช้งานแบบออนไลน์ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
จริงๆเราชื่นชม จากการรายงานแล้วก็การนำเสนอนะคะ คือเราประสานงานกับท่านท่านผอวินยูตลอดเวลาทุกเรื่องเลยนะคะก็ก็ทราบทุกเรื่องที่ที่โรงเรียนดำเนินการนะคะก็ก็ชื่นชมแต่ว่ามาวันนี้ก็คือเรามาดูสภาพจริงก็นัดกับท่านผอวินยูว่าจะนั่งซาเล้งไปไปดูลงไปดูนักเรียนที่เรียนที่บ้านนะคะนัดไว้อย่างนั้นนะคะจะต้องตรงกับตัวชี้วัดนะคะที่เราสอนด้วยให้เรายึดตัวชี้วัดเป็นหลักเลยว่า จุดประสงค์เขาให้ทำอะไรนะคะแล้วก็กระบวนการเรียนการสอนนะคะนั่นก็คือแผนแผนของเราที่เราทำนั่นเองนะคะ
เรียนตรงนี้เราจะเป็น on hand นะครับซึ่ง ถ้าเป็นมัธยมก็จะเป็นส่วนส่วนน้อยนะครับส่วนน้อย
ค่ะ
ส่วนน้อยนะครับใช้ก็คือ on hand on hand นะครับ on hand ซึ่งซึ่งท่านผู้อำนวยการ ได้ ส่งข้อมูลไปทาง Google Form แล้วนะครับว่าต้องการงบประมาณในการ จัดทำสื่อตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกระดาษนะครับหรือเครื่องถ่ายเอกสารหรือเครื่องพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับ เครื่องพิมพ์อะไรพวกนี้เพราะว่า ในการในการที่เรา on on hand นี้จะจะใช้สิ้นเปลืองกระดาษมาก
เราไปหาเด็กไหมหรือเด็กมาหาเราตามนโยบายก็คือเราไม่ให้เด็กมาโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่าก็คุณครูจะมาก็มาทำงานตามปกติค่ะมาเหมือนงานราชการปกติแต่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยท่านผู้อำนวยการให้นโยบายว่าเสาร์อาทิตย์เราต้องทำจนกว่ามันจะอยู่ตัวนะคะแล้วก็ไม่ให้เด็กเข้าโรงเรียนคือคณะครูจะออกไปพบเด็กตามจุดที่นัด นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ท่านผู้อำนวยการให้นโยบายว่าไม่ให้เกินสิบ
ที่ มาเป็นตัวช่วยให้เราได้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือตอนนี้เรื่องสำหรับเรื่องอาหารกลางวันวันนี้นะคะ ทางการเงินก็ได้ จัดการให้แล้วนะคะ ในส่วนของที่ให้คุณครูไปรับเงินเพื่อที่จะเอาไปแจกกับให้กับผู้ปกครองนักเรียน
พร้อมค่ะพร้อมหลอกที่นี่ค่ะท่านสน
กลัวตังมาให้สองเอาไปงานมาให้
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดไลค์ค่ะ เยอะ
ให้ส่งวันไหน ให้ส่งวันที่สิบเก้า สิบเก้าเลยแล้วคนจะออกมาอยู่ แล้วพี่ชาติ
อันนี้เดี๋ยว
เอารู้จักหนูอยู่แล้ว พร้อมค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านสน ไปไปก่อนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านสน
เชิญค่ะท่านสนคนสวย หรือว่าจะพาทัวร์สวนแตงอยู่
ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวนแตง
โชว์หันหน้าทางนี้หน่อย
หันหันหน้ามาลูกหันหน้ามา
หันหน้ามา
เก้าอี้หนูนะลุกก่อนครูหมุนให้
ท่านดีสันเริ่มเริ่มเริ่ม
จับจับเออให้ครูดูหน่อยโอ้ยสวยจังเลย